อันนี้เป็นงานกิจกรรมอควาเรียมกลางกรุงครับ ที่ Central EastVille ในชื่อว่า EastVille Aquatica World งานนี้เข้าฟรีครับ จัดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง สอง เมษายนครับ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เจอปลาทอง
นะครับที่บอกเลยว่าจะเป็นไฮไลท์พิเศษ
ตู้นี้ครับ ตัวที่ดำๆก็เขาเรียกว่า
นะครับซึ่งเรานะครับจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับ
ปลาทองสิงห์ดำสยาม ส่วนที่
วันละสามรอบ
ลูกโป่งเหมือนจะแตกครับก็คือ
รอบแรกก็ประมาณสิบสองนาฬิกา
ปลาทองตาลูกโป่งครับปลาหมอสีมาลาวีสีเหลือง
ทาเข้าไปเลยนะครับบนก้อนหินนะครับ
นี่ก็เป็นพวก ปลาหมอสีมาลาวีเหมือนกันครับ
ทาตรงบริเวณด้านตรงบนบนนิดนึงนะลูกบนบนนิดนึงนะครับเห็นที่พี่เขาทำไหมครับอ่านะครับ ใช้สีส้มหัวที่ก้อนหินนะครับจะได้เป็นรูปหัวปลานั่นเองนะครับ เป็นเส้นสีส้มๆนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวรอให้แห้งสักนิดนึงนะครับเราจะเริ่มลำดับ
ปลาหางนกยูงครับ พวกสายพันธุ์นกยูงเหลืองเยอรมัน นกยูงสีน้ำเงินฟ้านี่ก็นัวๆคะๆกันไปนะ
No, this one I.
ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกนกยูงลายเสือครับ เสือสุมาตราสีทอง ตัวใหญ่ๆนี่ก็ ไม่ทิงเกอร์ก็ปลาเทวดาบอเนียวครับ
อ่านะครับพอ เราได้เส้นสีส้มแล้วเรียบร้อยนะครับ
จะมีอยู่สองตัว
ลำดับต่อไปนะครับ
ปูแพนเทอร์ครับ ตัวเล็กมากเลยนะเห็นนิ้วก้อยผมครับเนี่ยขนาดของมัน
เปลี่ยนสีอย่าลืมทาให้กัดก่อนนะครับ
ซูมปูแพนเทอร์เข้าไปครับ ซูมสุดได้เท่านี้ครับ นี่มันปูหรือว่ากุ้งฝอยกันแน่ก็ไม่แน่ใจครับ
ใช้สีดำนะครับตัดเส้นตรงบริเวณขอบของสีส้ม
อันนี้ก็คือปูแวมไพร์ครับตัวขนาดเท่านิ้วก้อย นี่ซูมให้ดูสุดๆเลย เออจะเห็นได้ว่าปากมันขยับขยับด้วยนะครับ ถึงแม้มันจะตัวเล็กขนาดนั้น ตัวนี้เห็นได้ทั่วๆไปครับปลาเสือพ่นน้ำ ส่วนตัวนี้ครับคือกบพรฟอกครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไป นี่ครับ นอนนิ่งอย่างกับเจ้าพ่อกบกามะบุญโตะเลย เจ้าพวกแก๊งนี้ก็คือพวกกุ้งเคฟิชด่างครับ เอาแล้วครับโอ้โหเริ่มจะสู้กันแล้วเคฟิช
ทุกคนตัดเส้นเสร็จหรือยังครับ สีขาว นะครับใช้สีขาวนะครับ
พวกนี้ก็คือกุ้งเคฟิชขาวครับ
จุดไปเลยนะครับใหญ่ๆตรงบริเวณมนๆนะครับของปลาของเรานะครับ จุด
นี่จะเป็นกุ้ง crayfish สีแดงกับกุ้ง crayfish สีส้มครับสีส้มกำลัง
แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับจุดตรงกลาง
ปีนขึ้นมาครับ แต่ว่าสีแดงก็ กำลังที่จะอ๋อสีแดงกำลังกินใบไม้ครับ โซนนี้ก็เป็นปลามารยาทดีครับว่าปลาคาร์ฟ
ตายังครับ เห็นตาหรือยัง อ่าเขียนจุดไปหนึ่งจุดใหญ่ๆเลยนะครับ
นี่ปลาคาร์ฟสีทองครับ โอ้ว่ายสวยสวย
อ่าแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับให้สีพอ
นี่ก็ปลาคาร์ฟสีขาวครับ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ นี่ก็มีเป็นพวกมุมให้เด็กๆเข้ามาเล่นสนุกนะครับ โอ้โหเด็กเด็กคนนี้หัวชนครับ
เราก็จะได้ดูปลา
ปลาดาวก็มาครับพร้อมของแถมก็คือหอยเม่น
ด้วยการวาดนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับตรงบริเวณเส้นวาดเป็นสามเหลี่ยมนะครับตรงเส้นที่อยู่ด้านหลังตานะครับแล้วก็ลงนีโมนะครับเราก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
มีปิงนะครับ แล้วก็มีเด็ก น่ารักน่ารัก โอ้มีปลาบูแทงครับ แล้วก็ปลาสลัดหิน พวกนี้ก็คือพวกตระกูลปลาผีเสื้อครับ ผีเสื้อเกล็ดทอง ปลากระเบนครับ
นะครับ หลังจากที่วาดคลี่ร้อยนั่นเองนะครับหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับน้องๆสามารถเอา
ปลาปักเป้าครับ ตัวนี้คือปลาปักเป้าหน้าหมา เจ้านี้คือปลาวัวครับ ปลาวัว มอมอมอ
ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนและครอบครัวนะครับที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
ปลานกแก้ว แล้วส่วนที่ว่ายมาเร็วๆก็คือปลา power bow
เวิร์กช็อปของเราในรอบนี้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่
อ่าส่วนนี้คือ เด็กครับไม่ใช่ปลา
คุณพ่อคืน
นี่ครับแก๊งปลานีโม่ก็คือปลาการ์ตูน
นะครับในเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับและวันศุกร์เสาร์อีกครั้งเราก็
ปลาการ์ตูน
สิบเก้านาฬิกาขึ้นมาหนึ่งรอบนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมของเรา
ปลาแก้วเหลือง
ทุกๆวันนะครับ
ปลา bicolor ครับปลา bicolor ก็คือปลาสองสี ปลา sturgeon line ปลาสิงโตครับขึ้นชื่อเรื่องที่เขามีพิษครับ ในตู้นี้ก็จะมีสิงโตอยู่สามตัว โฮกโฮกโฮก ปลานาโซแทงครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในงานครับ เอาหินมาวาดเป็นปลาครับ อันที่สองบ้างครับ สีขาวๆแล้วก็มีลาย อะไรกระดำกระด่าง แต่สวยครับรวมแล้วสวย